สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนะคะ พี่น้องคะว่าสิไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ว่าสิบ่ทันเฮ็ดคลิปเด้อแต่บัดที่นี่ข่อยไปเช็คช่อง TikTok ข่อยเนาะข่อยมี TikTok อยู่จักช่องวะหนึ่งสองสามสี่ห้ามันก็ช่องงะช่องไอ้ร้านแน่ช่องนู่นนั่นช่องนี้แน่เนาะมันก็มีช่องเปิดใหม่มาอีกข่อยกำลังเปิดนะคะ เพราะว่าหยังคือเปิด คือเห็นเขาไลฟ์สดนู่นนั่นนี่กัน แต่เราก็ทำคอนเทนต์ใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องเข้าใจบ่ว่าเวลาเขาเฮ็ดเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งเขาสามารถลงในจักแพลตฟอร์มก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบัดที่นี่ อืมบาดนี้คลิปที่ข่อย โอเคโอเค I talk first โอเค and close the door first please Mama make clip first Voilà prosim คือเขาเฮ็ดเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งอย่างเช่นคลิป short ใช่ไหมคะเขาเฮ็ดเขามีจักแพลตฟอร์มเขาสามารถเอาไปลงเลยเบิร์ดเราช่องใหม่เขาก็เปิดขึ้นมาเพื่อกันนี่ละอืมน่ารักน่ารักกิ๊บเก๋เนาะพี่น้องเนาะอืมเราแต่ว่าไผสิเฮ็ดไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้า เอฟ ซี ข่อยสิรู้เองว่าสิรู้ดีว่าข่อยน่ะอยากเว้าเรื่องหยังข่อยก็เว้าเว้าไปตามความคิดของข่อยแล้วข่อยก็บ่คิดสิไปทะเลาะวิวาทกับช่องใดหรือว่าอีหยังข่อยก็เบิ่งเบิ่งเบิดช่องใดข่อยมักข่อยก็ไปเบิ่งข่อยอยากไป say hi ผู้ใดข่อยก็ไปตามวิถีของข่อยนะคะเออถ้าข่อยตื่นสั้นท่านข่อยสิแวะไปนั่นนี่แน่แต่ส่วนมากข่อยก็บ่ค่อยบ่ได้ค่อยได้คอมเมนต์ดอกจ้ะนอกจากอันว่าคนรู้จักกันแน่หรือจังใดจังซี่นั่นนะพี่น้องบ่บ่เชิงว่ารู้จักหรือเราก็รู้จักตามที่เราเป็น เอฟ ซี เหมือนกันน่ะนะพี่น้องจ๋าแต่บ่ค่อยบ่ค่อยได้คอมเมนต์แล้วก็บ่เคยไปแล้วก็บ่เคยไปคอมเมนต์ว่าหลายหรือว่าอีหยังนะคะ ก็แค่ออกความคิดเห็นไปนะ ตรงนั้นนู่นนี่นั่น ทักทายสนุกสนานไปปกติสำหรับข่อยเด้บ้านนี่ประเด็นที่ข่อยเคยบอกว่า มันมีคนคนหนึ่งน่ะเขามาตาม follow ข่อยในอัน Facebook ส่วนโตข่อยแม่นบ่ Facebook ส่วนโต เออ นั่นแหละไม่ใหญ่นี่ข่อย ทุกคนก็รู้รู้จักนางอะแหละรู้จักนางอะแหละ ทุกคนก็รู้จักนางข่อยก็บ่ได้อีหยังกับเราเนาะข่อยก็บ่ได้อีหยังกับเราก็บ่ได้สนใจล่ะ ล่าสุดมื้อนี้พี่น้องไปนำคอมเมนต์ข่อยอันที่ข่อยเอาเฮ็ดคลิป short แม่นบ่ที่ว่าอันเรื่องทนายพัฒน์ออกมาโพสต์นู่นนั่นนี่ใช่ไหมก็ก็ทำไปคลิปทำคอนเทนต์ไปตามประสาข่อยนำเป็นนำคอมเมนต์ข่อยอยู่ในอัน TikTok แหมละเมอว่าซั่นคืออยู่รูปหน้าปกนั่นล่ะข่อยก็เลยขออนุญาตเด้อคุณยายเด้ออย่ามาโอนอัวกันค่ะ เชียร์ไผเชียร์มันทุกคนมีสิทธิ์เชียร์ไผเชียร์มันสิแพ้หรือสิชนะมื้อหนึ่งมันก็ผ่านไปนะคะ อันศาสตร์ว่าเฮ็ดซ่องมาหากินเจอกันขออนุญาตอันขอลิขสิทธิ์อันคุณแม่มาดามหน่อยฮักนะสวีเดนหน่อยนะคะ อันศาสตร์ว่าเฮ็ดซ่องหากินมาพอกัน อืมอย่าสิอันนี้บ่อยากอันนี้นะบ่อยากเออเขาเอิ้นว่าจังไดก่อนเฮ็ดช่องเล่นโซเชียลนั่นเล่นให้มันมีสติจ้าบ่แม่นด่าไปเบิดนู่นนั่นนี่บ่แม่นผ่านไปนำตามจิกตามกัดรู้แหละว่าอยาก อยากมีซีนมีแสนผู้แสงผู้ใดมันกับเป็นปกติใช่ไหมคะ ของคนทำช่อง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ชอบอย่างเขา สิให้เฮาเข้าไปนำด่านำอันจิกคอมเมนต์บ่บ่นะคะข่อยบ่บ่เคยนะคะสำหรับตัวข่อยข่อยบ่เคยบ่รู้ว่าสิไปโพสต์บ่รู้ว่าสิไปคอมเมนต์เพื่ออีหยังนะสำหรับข่อยคือแบบว่าเราอยากเชียร์ใครเราก็เชียร์ของเราไปแล้วแต่ว่าเรามีไอเดียจะทำคอนเทนต์เป็นยังไงนี่คือตัวข่อยข่อยคิดอยากเว้าหยังข่อยก็โอเคออกมานู่นนี่นั่นแม่นบ่ล่ะแต่เสียข่อยไปนำคอมเมนต์อันด่านำช่องนำช่องนี่บ่แม่นฉันจ้าบ่แม่นธุระจ้าเออฉันบ่ได้มีธุระเพราะสิไปนำด่าคนเล่นเพราะปานนั้นนะคะ มีเวียกมีงานค่ะ ที่ข่อยโพสต์น่ะก็โอเคแหละอืมค่อยโพสต์ค่อยทำคอนเทนต์ก็ทำเหมือนทุกคนทุกคนก็ทำคอนเทนต์ใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าบอกว่าผู้ใดสิมาให้แต่งเว้าแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้บ่ได้จ้ะอยากเว้าสิเว้าเองเนาะอืมบ่ต้องไปอันนำว่าละเมอจังซั่นจังซี่บ่ต้องไปนำคอมเมนต์แซะเฮาบ่มักเฮาก็บ่ได้ไปแซะเด้อคุณยายเด้อถามมาเบิ่งช่องข่อยอยู่ข่อยรู้ว่าอยู่เจ้าเจ้ามาจอบเบิ่งข่อยอยู่แต่ว่าก็ขอบคุณล่ะค่ะที่แวะมาบ่ว่าบ่ว่ากัน เออ อันแต่ถ้าเป็นข่อยนี่บ่ข่อยบ่มักข่อยก็บ่เบิ่งข่อยถึงบอกว่าการเว้าข่าวหรือเว้าหยังในการใส่ความคิดเห็นใส่หยังนี่ข่อยบ่ได้เกลียดบ่ได้เครียดบ่ได้ซังเพราะว่าเฮาบ่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับเขาเจ้าแม่นบ่พี่น้องแต่เราก็พูดในกระในกระแสที่เป็นข่าว แต่ว่าก็เหมือนเราเชียร์บอลน่ะเออเหมือนเราเชียร์กีฬาน่ะเราชอบฝั่งนี้เราพูดเชียร์ฝั่งนี้สิเออ แล้วถ้าฝั่งนั้นทำอะไรมาเอ้าเราก็ใส่ความคิดเห็นไปมันไม่น่าจะใช่แบบนี้นะเราก็พูดในช่องของเราในพื้นที่ของเราเหมือนกันโอเค มันอาจเป็นสาธารณะใช่มันเป็นสาธารณะ แต่คนที่เราพูดถึงเขาก็เป็นบุคคลสาธารณะเหมือนกันแม่นบ่ล่ะ อืมกับว่าไปได้อัน อันนั้นอันนี้ อันนี้อันนั้นมากมายนะคะบ่ได้เว้าจนเสียงสั่นบึบบึบบึบจังซั่นนะคะ คุณยายค่ะ เจ้ามันต้องซ้ำรุ่นคุณยายคุณแม่ฉันพุ่นล่ะเออ ฉันบ่แม่นผีบ้าค่ะเพราะสิไปนำอันนี้มื้อนี้อันเฮ้ยข่อยว่าข่อยสิบ่อยากเว้าถึงเจ้าดอกแต่ข่อยก็อยากให้หมู่เจ้ารับรู้ว่า อย่ามาวนฉันนะจ๊ะ เจ้าเสียฝั่งใดเจ้าก็ไปฝั่งนั้นอย่ามาอุ่นไหวอ่อนอัวกับฉันจ้ะฉันข่อยมีความคิดของข่อยข่อยมีความคิดเป็นของเจ้าของนะคะบ่ต้องเอามาใส่ฉันบ่ต้องมาอันนี้จ้า ฉันบ่เล่นนำฉันบอกว่าฉันสิบอกถึงเธอคลิปนี้คลิปเดียวได้แม่เด้ออืมแยกยายเด้อยายอย่ามาอ่อนอัวฉันจ้ะเออถ้าเห็นบ่มักก็เลื่อนผ่านหรือว่าบล็อกฉันไปเลยก็ได้บ่ได้ซีเรียสบ่มีปัญหา เออ ผู้ใดเห็นบ่มักแล้วก็บล็อกฉันไปเลื่อนฉันผ่านไปแล้วก็แล้วค่ะ ไม่ต้องตามมาคอมเมนต์นู่นนั่นนี่ อืม เพราะว่าหยัง มันก็บ่แม่นคนใหญ่บ่ฮู้จักความเนาะเว้าถึงว่านั่นน่ะข้อยว่าข้อยสิบ่เฮ็ดคลิปนี้แล้วเด้แต่ข้อยก็ถ้าข้อยบ่เฮ็ดเลาก็คือจั่งบ่อั่นเซานะไปตาม follow ข่อย ไอ จี ไอ้ Facebook ส่วนตัวข่อย อันข่อยมีอีกเด้อ Facebook นั่นข่อยมีหยังอีกแหน่ข่อยมีอันเพจ cooking เด้อแล้วก็นู่นนั่นนี่เด้อยายถ้าสิไปตามกันไปตามให้มันเบิด เออหั่นล่ะข่อยจักสิเว้าจังใดก็เล่าล่ะข่อยก็บ่รู้คือกันข่อยก็บ่รู้คือกันเพราะฉะนั้นฝากบอกพาดคลิปหน่อยนะ อย่ามาอดอัวกันเสียไผเสียมันเจ้าอยากเสียเจ้าเฮ็ดอยากเฮ็ดคลิปด่าหรือว่าเจ้าอยากเฮ็ดหยังมันก็เรื่องของเจ้าข่อยก็เฮ็ดของข่อยไปเพราะฉะนั้น โอเคเนาะ ไม่ไง อืม เจ้าอยากให้หมู่เว้าถึงเจ้า เดี๋ยวแม่นโอเคข่อยเว้าให้ ทุกคนก็เข้าใจเนาะว่าผู้ใด <laughs> ทุกคนก็เข้าใจเนาะว่าผู้ใดอืมแม่นบ่ล่ะ อย่าวุ่นวายกันมักไผมักมันเสียไผเสียมันผู้เขาเจ้าเสียฟังนี่เขาเจ้าก็มากับข่อย ไอ้ก็ในเมื่อเพิ่นโพสต์แบบนั้นทุกคนสามารถอัน คิด ผู้ใดเชียร์ฟังใดก็สามารถเมไอ้จินตนาการได้แม่นว่าเออนู่นนั่นนี่ก็ตบมือสวดๆแต่ถ้ามันผ่านไปก็ ผ่านไปก็ผ่านไปการทำข่าวดราม่านี่มันท่านต้องท่านกระแสดิพี่น้องบ่ท่านกระแสนี่ มันก็ตลาดวายเนาะจ้ะมันเป็นเรื่องปกติที่คนจะหยิบยกมาพูดมาเล่าเออแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะอืม แต่ข่อยก็ยังบ่เคยไปส่องเจ้าดอกว่าเพราะว่าข่อยขี้คร้านฟังอืมข่อยขี้คร้านฟังเลือกเบิ่งข่อยกับถ้าข่อยลงคลิปของข่อยแล้วข่อยเบิ่งข่าวที่ข่อยสิมาเว้าแล้วข่อยสนใจเรื่องหยังข่อยก็สิไปเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนั้นแล้วก็มา เว้าหรือสิโพสต์มันก็เป็นเรื่องของข่อยแม่นบ่อืมออกจากหันข่อยก็ไปทำงานทำการของข่อยไปกินเหล้าของข่อยไปย่างเลาะบ้านให้หมาเหยียบห้อยคือปัญหาของข่อย นะคะ แล้วข่อยก็เบิ่งหนังเบิ่งซีรีส์เบิ่งคู่สิ่งคู่อย่างของข่อยไปตามประสาแต่ข่อยจะไม่ไปตามคอมเมนต์ช่องที่แบบว่าเชียร์คนละฝั่งกับฉันมันบ่แม่นธุระของข่อยเนาะอืมข่อยจะไปเบิ่งเฮ็ดหยัง แม่นบ่ เออนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะคลิปนี้ยาวแหน่จักหน่อยปกติเลยยาวเว้าสั้นจิ๊บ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 แล้วก็ลงอัน นั่นล่ะจ้ะ ก็ขออนุญาตขอโตไปก็เด้อจ้ะเด้อคุณย่าอย่ามาอ่อนอัวฉันนะ ฉันบ่ได้มีพิษมีภัยบ่ได้มีหยังดอกอืมแต่ว่าฉันรำคาญโอเคแยกย้ายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย